ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกด Subscribe หากคุณชอบวิดีโอของเราโปรดกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย รู้หรือไม่แค่คุณสมัครบัญชี TikTok แม้ครั้งเดียว มันก็เหมือนกับคุณได้ให้ไฟเขียวแก่รัฐบาลจีนในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณอย่างอิสระ เพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่รู้จักอีกด้วย ใช่แล้วนี่อาจเป็นอะไรที่คุณไม่รู้มาก่อน แต่หลายคนรู้ แอป TikTok สามารถแชร์ข้อมูลส่วนตัว เช่นตำแหน่ง ประวัติการเข้าชม และรายละเอียด อุปกรณ์กับรัฐบาลจีนตามที่เห็นสมควร นอกจากนี้บริษัทยังยืนยันเรื่องนี้และได้ประกาศหลายครั้งแล้วว่า TikTok สามารถทำเช่นนั้นได้ และรัฐบาลจีนก็ขอให้ทำเช่นนั้นอีกด้วย แม้คำสัญญาจะดูปลอดภัย แต่มันก็เป็นเพียงแค่คำพูดเท่านั้น ไม่มีใครสามารถรับประกันได้จริงๆ ว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณไม่ได้อยู่ในมือของคนอื่น เฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่ที่คุณได้ตกลงยอมรับข้อกำหนดความเป็นส่วนตัวโดยไม่เจตนา ซึ่งระบุว่า TikTok มีสิทธิทุกประการในการแบ่งปันข้อมูลผู้ใช้กับบริษัทแม่ ByteDance และรัฐบาลต่างๆทั่วโลก หากจำเป็น เช่นเดียวกับบริษัทจีนอื่นๆ ByteDance มีคณะกรรมการภายในพรรคคอมมิวนิสต์ ซึ่งนำโดยรองประธานาธิบดีจางฟู่อิง ในความเป็นจริงแล้ว รัฐบาลจีนเองก็เป็นผู้ออกกฎหมายที่กำหนดให้บริษัทต่างๆ ให้ความร่วมมือกับพวกเขาหากจำเป็น ตกใจหรือยังล่ะ คุณยังดูสบายๆอยู่เลย ดีแล้วที่เรายังมีอะไรอีกมากมายที่ดำดิ่งลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นจงทำใจให้สบาย นี่คือทุกสิ่งที่ TikTok ไม่อยากให้คุณรู้ คุณคิดว่า TikTok เป็นบริษัทอเมริกันจริงๆหรอ จุดเริ่มต้นของวิดีโอนี้คือการให้ข้อมูลที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับในค่ำคืนนี้ ใช่ อย่างที่บอกคุณก่อนหน้านี้ TikTok เชื่อมโยงกับบริษัทแม่ ByteDance ซึ่งตั้งอยู่ในปักกิ่ง และก่อตั้งโดยชาวจีน 100% ในขณะนั้นนักลงทุนระดับโลก เช่น ข่าวกรุ๊ป General Atlantic และ Susquehanna เข้ามารับส่วนแบ่งของบริษัท และอย่างหลังตอนนี้มีเจ้าของแล้ว 60% อีก 20% ของบริษัทเป็นของพนักงาน ByteDance จากทั่วโลก รวมถึงชาวออสเตรเลียด้วย ส่วนอีก 20% ที่เหลือนั้นเป็นของผู้ก่อตั้งบริษัท จะเป็นอย่างไรถ้าฉันบอกคุณว่า TikTok ไม่เพียงแต่เก็บรวบรวมข้อมูลส่วนตัวของคุณเท่านั้น แต่ยังไปไกลกว่านั้นอีกด้วย รัดเข็มขัดไว้ให้ดีล่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วโดยที่คุณไม่รู้ตัว TikTok ได้ทำการเปลี่ยนแปลงนโยบายความเป็นส่วนตัวของสหรัฐอเมริกา ทำให้สามารถรวบรวมข้อมูลประเภทใหม่ได้โดยอัตโนมัติ และไม่ใช่แค่ข้อมูล เช่น ตำแหน่ง ที่อยู่บ้าน การนัดหมาย คราวนี้ TikTok ใช้เทคโนโลยีการจดจำใบหน้าและเสียงใหม่ เพื่อรวบรวมข้อมูลไบโอเมตริก รวมถึงสิ่งที่อธิบายว่าเป็นภาพพิมพ์ใบหน้าและรอยพิมพ์เสียงของคุณ นั่นเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ TikTok จะไม่บอกคุณถึงความตั้งใจที่แท้จริงในการทำเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม ศาสตราจารย์ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและนโยบายสาธารณะที่มหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลลอนมีคำอธิบาย เขากล่าวว่าการพิมพ์ใบหน้าของ TikTok อาจถูกนำมาใช้เพื่อระบุตัวตนบุคคลอีกครั้งในสถานการณ์ต่างๆ และขอบเขตการใช้งานที่เป็นไปได้สำหรับไบโอเมตริกนั้นมีมากมาย ตั้งแต่การเข้าถึงแอปที่ไม่เป็นอันตราย เช่น การเข้าถึงแอปที่ปลอดภัย ไปจนถึงการใช้งานที่ร้ายแรงยิ่งขึ้น เช่น การจารกรรมและการเฝ้าระวังมวลชน คุณใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเลื่อนดูไม่หยุดจากวิดีโอหนึ่งไปยังอีกวิดีโอหนึ่งโดยไม่ต้องหยุดพักแม้แต่นาทีเดียวหรือไม่ คุณยังรู้สึกติดอยู่ในเกลียวนรก ซึ่งคุณพบว่ามันยากมากที่จะหลบหนีหรือไม่ TikTok พบวิธีแก้ปัญหาแล้วในปี 2022 บริษัทวางแผนที่จะติดตั้งตัวเลือกใหม่ ที่จะช่วยให้ผู้ใช้หยุดพักจากการเลื่อนวิดีโออย่างต่อเนื่องของแพลตฟอร์มแน่นอน คุณต้องคิดว่ามันขัดแย้งกัน เนื่องจากแนวคิดของแอปพลิเคชันนี้คือการทำให้คุณดูวิดีโอให้ได้มากที่สุดและสะกดจิตของคุณ แต่ว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นจากแรงกดดันสาธารณะสำหรับบริษัทเทคโนโลยี ให้จัดการกับปัญหาการใช้โซเชียลมีเดียมากเกินไป การอัปเดตเหล่านี้จึงได้รับการพิจารณาหลังจากหลายเดือน และหลายเดือนของความกดดันต่อผู้เล่นในภาคดิจิทัล โดยทั่วไป เช่น Snapchat และ YouTube เพื่อให้มีส่วนช่วยในเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของผู้ใช้ นี่คือวิธีที่ TikTok ประกาศว่าตัวเลือกใหม่นี้จะทำให้สามารถกำหนดเวลาส่วนตัวได้ และส่งการแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้ เมื่อคาดว่าระยะเวลาการใช้งานจะยาวเกินไป นอกจากนี้ แดชบอร์ดเวลาหน้าจอใหม่จะให้ข้อมูลผู้ใช้เกี่ยวกับเวลาที่ใช้บนแอปในระหว่างวัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และนั่นไม่ใช่ทั้งหมด บริษัทยังกล่าวอีกว่าจะส่งข้อความแจ้งเตือนผู้ใช้ที่มีอายุระหว่าง 13-17 ปี หากพวกเขาใช้งานแอปเกิน 100 นาที ในระยะเวลาเพียงวันเดียว ทางเลือกใหม่นี้จะมีประโยชน์จริงไหม ช่วยพิมพ์บอกเราและพูดคุยกันในคอมเมนต์ คุณรู้ไหมว่า TikTok Facebook และ Instagram ติดตามข้อมูลของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว แม้ว่าคุณจะไม่ได้เปิดแอปพลิเคชันเหล่านี้ก็ตาม คุณจะคิดว่านี่เป็นทฤษฎี แต่ไม่ใช่เลย การวิจัยล่าสุดได้รับการยืนยันโดยอ้างว่า TikTok และ Instagram สามารถใช้โค้ด JavaScript เพื่อรวบรวมข้อมูลการโต้ตอบของผู้ใช้ โดยไม่ได้รับความยินยอม รหัสนี้จะสามารถตรวจจับทุกครั้งที่ผู้ใช้แตะบนหน้าจอ รวมถึงแป้นพิมพ์ด้วย นี่อาจหมายความว่า TikTok สามารถเข้าถึงการป้อนข้อมูลด้วยแป้นพิมพ์ข้อมูลทั้งหมด เช่น รหัสผ่าน ข้อมูลบัตรเครดิต คุณแปลกใจไหม รอจนกว่าคุณจะรู้ว่าพวกเขาทำอย่างไร ใช่แล้ว เพราะถ้า TikTok สามารถติดตามทุกการกดแป้นพิมพ์ที่คุณใช้ได้จริงๆ ต้องขอบคุณเบราว์เซอร์ในตัวของมันเอง ข้อพิสูจน์ก็คือ เมื่อคุณเปิดลิงก์ผ่านแอป TikTok คุณจะไม่มีตัวเลือกให้เปิดลิงก์ในเบราว์เซอร์เริ่มต้นของโทรศัพท์ คุณจึงถูกบังคับให้นำทางไปในแอปพลิเคชัน นี่คือสาเหตุว่าทำไมเมื่อคุณค้นหาผลิตภัณฑ์บนเบราว์เซอร์ และเปิดแอปพลิเคชัน TikTok Instagram หรือ Facebook คุณจะเห็นโปสเตอร์โฆษณาสำหรับผลิตภัณฑ์นั้นทันที น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ เมื่อเร็วๆนี้ มีการรณรงค์ให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องจำนวนมากบนโซเชียลมีเดีย บังคับให้ MTA และ TikTok เข้ามาหยุดยั้งมัน อันที่จริงในช่วงฤดูร้อนปี 2023 ทั้งสองบริษัทได้ลบบัญชีและเพจหลายพันบัญชีที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จบนโซเชียลมีเดียเน็ตเวิร์กของพวกเขา จากข้อมูลของทำเนียบขาว การดำเนินการด้านอิทธิพลและการบิดเบือนข้อมูลมาจากประเทศจีนโดยตรง และมีแนวโน้มว่าจะเชื่อมโยงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของจีน ขณะที่คุณเลื่อนดู TikTok อย่างเงียบๆ เหล่าผู้บังคับบัญชาก็กำลังตามล่าหาบัญชีปลอม นอกจากนี้บัญชี TikTok ทั้งหมด 284 บัญชี ถูกปิดลงเพียง 24 ชั่วโมง หลังจากที่ MTA ประกาศว่าได้รื้อเครือข่ายบัญชีปลอมของเพจและกลุ่มปลอมจำนวนมาก ซึ่งเผยแพร่ความคิดเห็นเชิงลบที่มุ่งเป้าไปที่สหรัฐอเมริกาและนโยบายต่างๆ ของประเทศชาติตะวันตก ข่าวปลอมที่มาของการระบาดใหญ่ของโควิด-19 หรือแม้แต่ข้อความเชิงบวกในจังหวัดซินเจียง ที่ชาวอุยกูร์ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์มุสลิมส่วนใหญ่ถูกปราบปรามโดยระบอบการปกครองของจีน รู้หรือไม่ ในท้ายที่สุด มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก หัวหน้าใหญ่ของเมตา อ้างสิทธิ์ในรายงานล่าสุดของเขาเมื่อเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2566 ว่าได้ลบบัญชี Facebook 7,704 บัญชี 954 เพจ บัญชี Instagram 15 บัญชี และ 15 กลุ่ม ที่เชื่อมโยงกับการดำเนินการบิดเบือนข้อมูลที่มีต้นกำเนิดมาจากปักกิ่ง ในความเห็นของคุณ อะไรคืออาวุธสงครามที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ อาวุธที่สามารถแบ่งแยกประเทศ ทำลายคนทั้งรุ่น แพร่กระจายความชั่วร้ายไปได้ทุกที่ โดยไม่มีเสียงรบกวนหรือความเสียหายที่มองเห็นได้ ขอตอบโดยไม่ลังเล โซเชียลเน็ตเวิร์ก ฉันไม่ได้พูดเพ้อเจ้อ ฉันมีหลักฐาน และแม้แต่ FBI ก็คิดแบบเดียวกัน ในระหว่างการพิจารณาคดีของรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผู้อำนวยการ FBI คริสโตเฟอร์ เวย์ กล่าวกับวุฒิสมาชิกสภาว่า พรรคคอมมิวนิสต์จีนมีอำนาจที่จะมีอิทธิพลต่อชาวอเมริกันหลายล้านคน ผ่านทางแพลตฟอร์ม TikTok เขาอธิบายว่าด้วยการรวบรวมข้อมูลจากบัญชีของผู้ใช้ชาวอเมริกันหลายล้านคน ต้องขอบคุณทรัพย์สินทางปัญญาและการจารกรรมจำนวนมากของพวกเขา พวกเขาจึงสามารถเข้าไปแทรกแซงกิจการของอเมริกาและควบคุมอัลกอริทึมการแนะนำ ซึ่งเราได้พูดคุยกับคุณก่อนหน้านี้ และด้วยเหตุนี้เพื่อการดำเนินการปฏิบัติการมีอิทธิพลเป็นความละเอียด ท้ายที่สุด พรรคคอมมิวนิสต์จีนสามารถควบคุมสิ่งที่ผู้ใช้ชาวจีนเห็น และสิ่งที่ผู้ใช้ชาวอเมริกันรับชมด้วย ตัวอย่างเช่น ในสหรัฐอเมริกา เด็กๆ ได้รับการส่งเสริมให้เล่นเกมอันตราย ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ในทางกลับกัน ในประเทศจีน พวกเขาสนับสนุนให้เด็กๆ มุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เพื่อทำให้พวกเขาเป็นอัจฉริยะตัวน้อยแห่งอนาคต จะเป็นอย่างไรถ้าฉันบอกคุณว่า TikTok เก็บข้อมูลที่ละเอียดอ่อนและข้อมูลของผู้สร้างชาวอเมริกันที่สมัครเพื่อสร้างรายได้ คุณจะว่าอย่างไร ฉันหวังว่าคุณจะไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้น เพราะมันไม่ใช่แค่ทฤษฎี TikTok รับทราบเรื่องนี้ต่อรัฐบาลสหรัฐ โดยตอบกลับจดหมายที่ผู้นำวุฒิสภาสองพรรคส่งถึงโชอีชุย CEO ของ TikTok เมื่อเร็วๆนี้ TikTok ชี้แจงว่าพวกเขาจัดเก็บข้อมูลทางการเงินของดาราดังในอเมริกาและยุโรป รวมถึงของ TikTok Create Fund บนเซิร์ฟเวอร์ในจีน รวมถึงเวอร์จิเนียและสิงคโปร์ บริษัทจีนยังชี้แจงด้วยว่ามีความแตกต่างระหว่างข้อมูลของผู้ใช้ชาวอเมริกันที่รวบรวมโดยแอป TikTok กับข้อมูลที่ผู้สร้างให้กับ TikTok เพื่อให้พวกเขาสามารถชำระเงินสำหรับเนื้อหาที่พวกเขาโพสต์ได้ โดยแบบแรกจะถูกจัดเก็บไว้ในศูนย์ข้อมูลในสหรัฐอเมริกาและสิงคโปร์ และแบบหลังซึ่งมีคุณค่ามากกว่า คือจะถูกจัดเก็บไว้ในจีน